ก็เข้ามาอยู่กันในรถ Land Rover Sport เป็นที่เรียบร้อยครับ เวลาจะใช้งานจอ Android ครับ แตะไปที่มุมซ้ายบนครับ หน้าจอก็จะตัดมาที่ Android เลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมปอน Mirage ครับ เราอยู่กับรถ Land Rover Sport ครับกับคันนี้นะครับใส่เป็นหน้าจอตรงรุ่นครับของ Land Rover ครับ เดี๋ยวงานติดตั้งจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราตามไปชมกันในรถเลยครับ ครับก็เข้ามาอยู่กันในรถ Land Rover Sport เป็นที่เรียบร้อยครับ อันนี้จะเป็นหน้าจอเดิมของรถนะครับ หน้าจอเดิมยังสามารถแสดงผลได้เหมือนเดิมนะครับ เวลาจะใช้งานจอ Android ครับ แตะไปที่มุมซ้ายบนครับ หน้าจอก็จะตัดมาที่ Android เลยนะครับ เราสามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชันต่างๆครับ ขึ้นมาเล่นบนหน้าจอตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้จะมี Play Store ครับ เราสามารถที่จะโหลด จะเป็น Disney Plus เอช บี โอ นะครับ Spotify สามารถโหลดขึ้นมาใช้งานบนหน้าจอได้หมดเลยนะครับ เราไปดูกันอย่าง YouTube แล้วกันครับ YouTube นะครับก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆ มากมายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันสักอันนึงครับ นะครับก็สามารถดูขณะขับขี่ได้ด้วยนะครับ เพิ่มลดเสียงที่พวงมาลัยได้เหมือนเดิมนะครับ ลงตัวมากๆนะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถใช้งานอย่าง Google Map ได้ด้วยครับ เป็นแผนที่นำทางนะครับ ก็สามารถเดินทางทั่วประเทศไทยได้เลยนะครับ ตัวนี้สะดวกสบายมากนะครับ ทีวีออนไลน์สามารถชมได้นะครับ ทีวี สามห้าเจ็ดเก้า นะครับ เราสามารถรับชมผ่านจอตัวนี้ได้เลยนะครับ เราดูผ่านแอป เอ ไอ เอส Play นะครับ วิธีการก็คือเรากดไปที่ทีวี รับชมช่องทีวีสดต่างๆได้เลยนะครับ นี่ครับ สะดวกสบายมากๆ กล้องมองหลังเดิม กล้องรอบคันของเดิมยังสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เข้าเกียร์ถอยนะครับ ก็จะเป็นกล้องมองหลังนะครับ ผมจะกดดูฟังก์ชันต่างๆนะครับ ของกล้องนะครับ ก็สามารถที่จะกดดูได้กล้องหน้ากล้องซ้ายนะครับ เป็นกล้องหลังนะครับ ฟังก์ชันต่างๆของรถยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ท่านใดที่สนใจงานติดตั้งดีๆแบบนี้ครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่ร้าน Mirage Audio ทุกสาขาได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ พบกันในวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ